อืม
เหมือนวัวร้องเลย
เอาบ้าง
อ่าเร่งเครื่องกันหน่อยเร่งเครื่องกันหน่อย
เครื่องหน่อยเบิ้ลเครื่องหน่อย
ทำไมกูออกกิโลอีกแล้วอ่ะ
แป๊บแป๊บ อืม โอ้ บี อาร์ แปดแรงแรง
แม่
อู้อู้
โทษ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 
เยอรมันครับ
พี่นาฏเลี้ยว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 
ใครชนตูดอยู่ ใจร้ายมาก คนแม้กระทั่งผู้ชายหน้าตาดีเห็น
สามสิบสามครับ
สามครับ อะไรเยอรมันมัน
ไอ เอเนจีนี่วนมาเจอเราจนได้ นี่พี่จะชนกันไหมเนี่ยพี่จะ
เฮ้ยมันกดดีนะ
ก็น่าจะชอบเล่นสาย
พี่จะชนกันไหมเนี่ย
เออสายดูแลนชอบเล่นนานๆไง
Endurance
เขาอึดไง
อืม มึงจะขู่ทำไมวะ อีกแล้วเนี่ย อุ้ยลืมไลฟ์สดไอ้เหี้ยเอ้ยลืม stream
ยอดคนดูเป็นหมื่นคนพี่
save วิดีโอไปลงย้อนหลังได้
พี่ทิ้งพี่ทิ้งเขาได้ไง พี่ทิ้งแฟนๆได้ไงหมื่นกว่าคน
ไม่เป็นไรปล่อยก็ให้แม่งรู้จักรอกูบ้าง
ไอ้เหี้ยมันเปิดน้ำมันเบอร์หนึ่งแล้วน้ำมันมันแรงนะ
นั่นน่ะเลย
ใช่ครับ
เราจะเปิดตรงทางตรงอ่ะ
พี่นาฏมาแล้วพี่พี่นาฏมาแล้วพี่นาฏมาแล้ว ชอบมากเลยเนี่ย
อ๋อมันขับมาชนกูด้วยฮะไอ้เยอรมัน
อ้าว
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววิบวิบวิบอีกแล้วเราเนี่ย
ยิงในตันเลยยิงในตันเลย
ฉีดในตาด้วยล่ะ
อุ้ย โอ้ยโอ้โหไม่เบียดผมเข้ากำแพงเลย
เห็นนะผมเห็นคาตาเลยผมเป็นพยานได้ เป็นพยาน ได้
เยอรมันเยอรมัน
เราห้ามแพ้มันพี่
มันก็คงไม่ ไม่ดีนะ
ไม่เก่ง
เออ มันเก่งทางตรงเดียว ปรับเป็นหนึ่งเลยนะ
มันเปิดมันเปิดมันเปิดเบอร์หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยพี่พี่
เฮ้ยเราต้องลืมไว้เราต้องลืมไว้
พี่โอ๊ตปล่อยปล่อยพี่นาฏบูไป ปล่อยเขาชน
ปล่อยเขาตีกันปล่อยเขาตีกัน
เอาพี่นาฏหลุดไปเองอีก
โอ๊ย
เอ้าพี่โอ๊ตชนกำแพง
ดีไม่โดนบวก เบรก มันน่าจะปรับ save น้ำมันตรง ตรงช่วงทางโค้งอ่ะ แล้วพอทางตรงว่าปรับเป็นหนึ่ง
เราก็ยิงเลย
อืม
เนี่ยพี่นายก็ทางตรงเบอร์หนึ่งแน่ๆ
แต่ทำไมเกียร์มันยันแล้ววะ
แต่แต่ผมใช้ แต่ผมใช้ดูดผมก็เบอร์สี่เบอร์ห้า
โอ้ยเบียด ออกโค้งมาดี
ไปไป ค่อยๆดันกันไปพี่ ผมว่าผมว่าพี่นาน่าจะติด อย่างนี้นะน่าจะไม่ได้ไป
มันนั้นน่าจะขับแบบบังลายไม่ให้แซง
ก็ ดึงกันไปดึงกันมาเว้ย
ไม่ชอบมาแสดงศักยภาพ
นี่ไงถึงตูดแล้ว
อืมไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่โอ๊ตชนกำแพงครับ
ไอ้เหี้ย ไม่มีชนด้วยเยอรมันน่ะ
โอ้นั่นมีปัญหาการชนกำแพงอยู่
เราเราไม่เบียดกันเองนะไม่เบียดกันเองนะ เดี๋ยวจิ๊บ
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไอ้เหี้ยหมุน ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นอะไร
กำลังจะไล่ไอแล้วเห็นไอเมื่อกี้เลยหยกๆเลย กะว่าตั้งลำทางตรงนะโดนแน่ แต่กด กระแทกคันเร่งไปหน่อยหมุนซะ แข้งหอยฝนตก
เออสภาพอากาศเป็นไงบ้างยังไม่ดูเลย
มาแล้วฝนรอบหน้า รอบหน้าฝนมาครับ
เฮ้ยเพิ่มเติมว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เจนนิเฟอร์คุ้มแล้วไอ้เหี้ยหนีก่อน
ไอ้เหี้ยมันเบรกมันชนผมอีกแล้วอ่ะชนในโค้งไอ้เหี้ยทุเรศมากเลย ไอ้เยอรมันอ่ะ
ใจเย็นพี่
มัน
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
มันสามรอบแล้วอ่ะ
ใจเย็น
มันไม่ใช่
โอ้
เฮ้ยฝนตกว่ะ
บังเอิญแล้ว
โห
ฝนตกแล้ว
เอามึงชนมันจับไปมึงชนมันจับไปอ่ะอ่ะมึงชนงั้น กูเข้าใจมึงอ่ะอ่ะกูอนุญาต
ไอ้เหี้ย ตอนคุณน่าจะแซงปุ๊บมันก็ชนนะไอ้เนี่ย
เปิดจบให้คุยเลยพี่
เอาไงอ่ะรวมหัวกันไหมล่ะ
จบให้คุยเลย
เออเปิดกระจกให้คุย เอาเปิดรีโพเพียงไหมล่ะไอ้แสบ
กูเล่นแม่งอ่ะกูชนมึงแม่งเลยไอ้เหี้ย
มันแล้ว มันกันเองอ่ะ เฮ้ย
ชนไปแล้ว
พี่เบียดพี่เบียดมันเหรอ
เออ
ผมว่ามันโมโหแล้วมันจะโมโห
โกรธไงโกรธคนเขาโกรธคนโกรธทำอะไรก็ได้เสมอ
จะชนที่หน้าเรานะ เอ้าชนกำแพงไอ้ควายตรงหน้า มันบวกกันแล้วพี่
ผมยังต่ออีกรอบนึงแล้วค่อยเปลี่ยนดีกว่า เสี่ยงดีไหมเนี่ย
ที่เข้าผมว่าเข้าอ่ะ
มันลื่นนะ
หรือว่าจะ undercut ดี
เออมันมาแล้วอ่ะฝนอ่ะ ก็มันมาหย่อมๆนิดเดียวเองอ่ะยังไงดีวะ
เนี่ยอะไรก็ไม่แน่ไม่นอน ไปเข้าดีกว่า
เราบอกว่าเราไม่เข้าไหมไม่เข้า
ขับตามผมกันหมดเลย
ไม่มีใครเข้าสรุปสรุปไม่มีใครเข้า
มันดูมันดูไม่เยอะอะฝนน่ะ
ตามแข่งไม่มีใครเข้าเลยเฮ้ยพี่มันจะขึ้นขีดหนึ่งแล้วนะ ลุ้นว่ะ
มันโอ้โห
เปิดเปิดเปิด traction ก่อน ตรงเลี้ยวมันเริ่มไม่จะเฮ้ยไหลแล้วว่ะพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเกาะแล้วว่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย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 
โอ้ยมีช่วงตกแรงหย่อมนึง
โอ้โหหนักมาก
โอ้โหตรงนี้ตกโคตรแรงเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันก็หยุดแล้ว
ไหลอะไหลอะกูไหลอะ
เดี๋ยวมันก็หยุดแล้ว
ไม่ ขึ้นเกียร์แล้ว
เดี๋ยวมันก็หยุดแล้ว เอี้ย
ไหลอะ
โอ้ย
หยุดแล้ว
เอาเฮียตรงนี้มันไม่ตกทำไงเนี่ย
มัน
เอามันตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้วเนี่ย
ไม่เลี้ยวแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะมันมีหย่อมอันใหญ่มาเลย มาแบบเป็นสึนามิเลยอันนั้นอะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ทันเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยกันหมดเลย
ไอสัตว์เอ้ยมาเป็นนามิเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันหมุนแบบ
กูหมุนอยู่เนี่ย
มันหมุนพายุกับเยอะระวังเลยนะ
อุ้ยคุณท่านหมุนมาแล้ว
อ้าวพี่ท่านหมุน พี่ท่านหมุนเสาไหมอ่ะ
ผมเข้าเหอะรอบเนี้ยเข้าดีกว่า
อ้าวพี่โอ๊ตบวกแล้วเหรอ กี่นาทีวะเนี่ย สี่
เต็มถังไปเลย เอายี่สิบห้านาทีใช่ไหมตอนแรก สามสิบนาที
เติมโคตรนานเลย
เฮ้ยไอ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 มันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนเปลี่ยนยางไปแล้วนี่หว่า โอ้โหมันขึ้นไปที่สองแล้วอะไอ้แม่
ข้างหน้าเขาไม่เปลี่ยนยางกันหรอ
เขาเปลี่ยนไปแล้วเมื่อเปลี่ยนไปรอบเมื่อกี้เปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
จากที่โหลเฉย
เข้าพิทดิพี่ออกมาเป็นที่หนึ่งเลย
กูเข้าแล้วนี่ไง โอ้โหผลแบบนี้
อ่า
เป็นไรก่อน
หมุนดิ
ไอ้เหี้ยกูจำจำจุดเบรกไม่ได้จุดเบรกมันต้องเบรกเร็วกว่าเดิมถูกป่ะ
ใช่ต้องเบรกก่อนเลย
ใช่ครับ เผื่อไว้ ห้าสิบเมตรอะไรเงี้ย
เพราะแม่งไหลเพราะถ้าเกิดแม่งไหลชนกำแพงก็อ่ะ หนึ่งจุดห้า
ไปไปขวา
โอเครับทราบ
อื้อหือจะ
โคตรหนัก
อ้าว
นี่ไง
ไงอ่ะไปว่าไงอ่ะไปรุ่นไม่เป็นยาง
อ่าเชิญครับเชิญครับ
หรือไม่เปลี่ยนยาง ไม่ต้องได้ถุง
ไปรุ่นไม่เป็นยางว่าไง
ฝนหยุดแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิ
ไอ้เหี้ยฝนหยุดว่ะ ฝนหยุด
ไอโอ๊ตมึงหลอกกูอีกแล้ว
ผมไม่ได้รอผมบอกแล้วมันมีหย่อมใหญ่มาเนี่ยมันก็หมดไปแล้วแต่พื้นมันก็ยังเปียกอยู่ไง
อ่าโอเคเข้าใจ
อยากให้อยู่แบบนี้
ผมก็ ผมก็ยังใช้ยางเปียกอยู่เหมือนเดิมอะตอนเนี้ย
โอ้ยแต่แต่แต่มันยังสามขีดอยู่เลยนะสองขีด
เบรก เยอรมันตกไปนู่นเลย
สงสัยไม่ชอบฝน เฮ้ยถนนแห้งช้าอย่างนี้ได้อยู่ แต่ข้างหลังเขาจะแห้งอยู่นะเพราะว่าเราเราขับรีดน้ำให้เขาแล้ว
อะไรผมอยู่ที่สอง ข้างหน้ามีคนรีดน้ำให้ผมแล้ว
อือหือบัม เรียบร้อยว่ะ โทษโทษโทษครับ
โอ้ยโไอ้ไอ้ขับปนอปนีตมากมึง
อืม บี อาร์ แซด ไฟท่อเสียมอยู่ข้างๆด้วย
โทษครับโทษครับ
เอ้ยเอ้
อยู่หน้า
ขอโทษครับขอโทษครับ
ยเอ้ยอะไรอะไร
อยู่รอหน้า
ครับโทษครับ
โทษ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 มัน
นะ
มันหักออกแล้วมันไหลออกไป
ครับผมมันไหลครับมันไหลไม่เป็นไร
โอ้ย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 ไอ้เชี่ยไม่น่าปิดแท็กชั่นเลยกู เอ้า ไอ้เชี่ยกูถอยชนนี่ก็โดนอีกสามวิอ่ะเนี่ย โอ้โหขับดีๆแม่งเอ้ย
โอ้หลุด racing line ว่ะ
โอ้ยเฮ้ยกู
เฮ้ยเชี่ยชนกำแพง
โอ้โหเยอรมัน
ทำไม
แม่งเบรกตัดหลังผม
แล้วไงเสียหลักเหรอ
แล้วแม่งก็เกี่ยวตูดเออ
ก็อะไรอ่ะ
โอ้
ขออนุญาต
โตเกียวในกล่องไหมคะ
ตามไปด้วยครับก่อน
ลื่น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 
อ่าครับ
โอ้ยเมื่อกี้กำลังแซงแซงไอ้สวยๆไอ้เหี้ยสึกมาหมุนตรงนั้นไอ้ควยเอ้ย เฮ้ย
หาย
คุณพาผมมาทำไมแหละ ก่อน
มันดูยากอ่ะ มันวิ่งกันไม่
ก่อนพาพี่มาเถอะ คุณพาผมมาโผล่ที่ไหนครับก่อน
เหมือนต้องวิ่งที่มันเปียกไอ้พี่ยางจะได้ซึมซับ
หรือมันก็เปลี่ยนเป็นยางแห้งแล้วก็วิ่งตรงที่มันแห้ง เนี่ย
จะเข้าอะไร
โอ้โอ้โอ้
ดูดมาแล้วนะ
กำลัง กำลังพูดให้แบบว่า จะเข้าไม่เข้าดีนะ
ไอ้ไอ้ไอ้บอกเข้าอ่ะ
น้ำอยู่ไหนน้ำขอน้ำหน่อย
เอฟเฟกต์น้ำดี ต้องวิ่งต้องวิ่งลุยน้ำเนี่ยยางจะตึง
เอ้ย
ไปก่อนเลย เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมันจะไม่ค่อยเกาะนะ
ไม่เกาะแล้วอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เหมือนอะมันไม่เกาะแล้ว มัน
รถพี่รถพี่ท้ายไหลเลยอะ
ดิฟเข้าโค้งเลยตอนเนี้ย เสียวเหลือเกิน
อุ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
เหลือห้านาทีอ่ะ
โห ปลายโคตรแรง
น้ำมันผมจะพอไหมเนี่ย
ฟอสเหรอ
ไม่ บี เอ็ม ดิ
เฮ้ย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 ้
อู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งเริ่มไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยางมันจะระเบิดไหมเนี่ยมัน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 เกลี้ยงแล้วอ่ะ
มันหมดเร็วมากอะพี่
ผมเข้าแล้วรอนะ
น่าอยู่ไม่ถึงว่ะ
ต้องเปลี่ยนอ่ะ
เราห่างกับที่ที่เราห่างกับที่สามไกลไหมเนี่ย
ไกลครับคุณน่าทางสี่สิบวิอ่ะ ห่างจากผมสี่สิบวิ
โอเคพี่
อะไรอะไรอาร์ตอะไร
แสดงว่าเราได้เราได้พิทฟรีแล้ว
มันแจ้งมึงเหรอเดี๋ยวกูจัดการให้เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยพี่หลอกให้ผมเข้าพิทป่ะเนี่ย
ผม ไม่รู้ใครเข้าไม่เข้าผมเข้าอ่ะ
มึงเปลี่ยนยางอีมัวเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋ออีกแล้วอีกแล้วพี่แบงค์อืม
โอ้
อ้าวแผนเดียวกันเปลี่ยนมีเดียม
เฮ้ยโอ้โหยังเดียวกันด้วย พี่ออกไปก่อนผมอะแสดงว่าน้ำมันพี่เหลือเยอะกว่า
อะไรวะรถ
มันมีธงเหลือง
ใครหมุนตรงนี้
เอาเอง
โอ้
โอ้โอ้ กู กูจะบอกว่าอะไรวะกูเพิ่งตั้งลำได้ ก็ชนกูอีกแล้ว ไอ้ ขอกูตั้งลำหน่อย
ไม่
ไอ้สัส
ไม่ใช่เลยนะเมื่อกี้
เหี้ย
คือของของตอนแรกของพี่มันยังเป็นจางๆอยู่ใช่ป่ะพอผมจะวิ่งผ่านไว้แม่งเข้มไป
ไอ้สัส นี่กูเจ็บใจมากเลยนะ คือเมื่อกี้ กูก็ลืมกูดันไปปิด traction ไงแม่งก็ลื่นที่หายพอเมื่อกี้กำลังจะออกตัวกดแม่งก็หมุนแม่งก็หมุนเอ๊ะกูว่างงเอ๊ะเป็นเหี้ยอะไรวะ อ่ะอ๋อพอกำลังจอดปิด traction กำลังจะออกตัวมึงก็มาชนตูดกูหมุนอีกเหี้ยไอ้เหี้ยกูเจ็บใจที่หายเลยตอนนี้
โห แล้วมันวิ่งที่แล้วแล้วมันวิ่งที่ที่เปียกไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วตอนตอนผมจะวิ่งผ่านพี่แม่งแม่งที่ยังเป็นเงาเงา ลางๆอยู่เลย
ง่ายๆอ่ะกูโดนสิบวิอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ตอนตอนผมผ่านพี่มันเจ็ดจุดห้า
เออ
อ้าวโดนโดนชนแล้วโดนบ่วงเองนะ
ก็ชน ใช่คือมันตอนแรกมันหมุนหมุนไปชนปึ้งแล้วก็ไปไปกำแพงหนึ่งหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าคือสาม เมื่อกี้พอเมื่อกี้กำลังโมโหไงใส่เกียร์ออกตัวแม่งก็หมุนอีกปึ้ง
ก่อน อ้าวทำไมฝนตกอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยฝนตก
ฝนตกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสนามนี้แม่งหลอกว่ะไอ้สัส
เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว
ไม่ได้แล้วกูเปิด traction หมดเลยตอนเนี้ย
เอ๊ะเราเรารอดไปรอบสุดท้าย
ไม่รู้
ไอ้สัตว์โหดเหี้ยเลยสนามนี้
เอ้าไอ้นี่ฝนตกอีกแล้ว
หนักเลย
โอ้พายุเข้า
หนักแบบหนักที่เหี้ยเลยตอนเนี้ย
ไม่เอาแล้ว รอบเดียวอ่ะกูต้องทู่ซีแล้วโอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไลน์แจ้งลุงชัชชาติก่อนว่าฝนตกหนัก
พี่ขอเข้าพิษหน่อยได้ไหม พี่ขอเข้าด้วยได้ไหม
เอาเอาเบียดกันเข้า
เอาเอา
พี่
พี่
เอาเอา
ขอเข้าด้วย
เหี้ยเดี๋ยวนะเหี้ย
พี่ผมไม่เข้า
เอาเหรอ
ขี่ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ขี่ไม่ได้เลยครับ
มันมีรถจอดอยู่อะก่อน
ขี่ไม่ได้เลย
ไม่มีรถจอดอยู่จริงก่อน พี่หลบ
ขี่ ขี่ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยรถไหลเป็นเหี้ยเลยขี่ไม่ได้โอ้ยไอ้สัสอะไรมาเนี่ย
ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้จริง
ขี่ไม่ได้ กูขี่ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
ขี่ไม่ได้เลย
กูขี่ไม่ได้ไหลไหลชนแล้วชนแล้วชนแล้วใจเย็น
ขี่ไม่ได้เลยอ่ะ
เลี้ยวไม่ได้อ่ะเอาแล้วมึง
เฮ้ย ขี่ไม่ได้
เฮ้ยก่อน
Traction protection traction traction
โอ้โห ก่อน
ไม่ไม่มีไม่มี
นี่ traction หมดก็ก็ไม่ได้
ผมไม่มียาง
เฮ้ยก่อน
ไอ้เหี้ยตอนนี้ใครมียางนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูดิ
พี่แม่งชนตูดก่อนเลยเหี้ยโดนพีนันตี้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยใครมียางนะเออรู้งี้กูได้จะเข้าไปเปลี่ยนยาง
ขี่ไม่ได้เลยพี่เอี้ยไอ้
เฮ้ยไอ้เปลี่ยนยางแล้วเหรอ
ขับได้เจ็ดสิบ
ครับผม
ไอ้เหี้ยโอ้
แต่ไปพีนันตี้
เหี้ยแล้ว
อิจฉา
ตูดตูดก่อนเนี่ย ไปพีนันตี้ตูดก่อนหรือ
ขี่ได้แปดสิบ
เขามาแล้ว เขามาแล้ว
ขี่ได้แปดสิบไอ้ไอ้มาแล้วไอ้มาแล้ว
ผมพยายามจะขับให้มันถึงตรงที่มันแห้งๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ทางเข้าถ้ำมาเข้าอุโมงค์อะ
มันไม่แห้ง โอ้โหพี่
นี่กูไหลเป็นเยี่ยวเลยเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแซงผมไปแล้วพี่
อ่า
ไม่ ไม
ไอ้เหี้ย
่
การตัดสินใจมึงพลาดมากไอ้ไอ้โอ๊ตเอ้ย
มันรอบสุดท้ายแล้วใครคิดว่ามันจะตกรอบสุดท้าย
อะไรวะ ใช่ ก็ผมจะเข้ามาพี่โอ๊ตเนี่ยกะ
มันรอบสุดท้ายแล้ว
กะจะเข้าหนึ่งสองเลยนะเนี่ย
เรื่องแม่งโคตรเหี้ยเลย
มันรอบสุดท้าย
อ้าวไปไหนเอเลี่ยน
ออกออกออก
โอ้คือเรากะเข้าเรากะเข้าหนึ่งสองเลยนะพี่
ยาวยาวออกกลับไม่ได้
เออ
เจม
ขี่ให้
ไอ้สัตว์ขับได้แค่แปดสิบ
กูปล่อย
ดูสลายุทธสลายุทธแซงกูเฉย โอ้โหกูเสียใจมากเลยตอนเนี้ย จากที่โหลแล้วกลายเป็นโหลแล้วโหลเล่าโหลอีกอ่ะมึงเข้าใจไหม
คือสลายุทธแซงผมไปแล้ว
แซงไปเลยครับแซงผมควบคุมรถไม่ได้ตอนนี้มันมันไปของมันเองเหมือนรถไม่มีพวงมาลัยอ่ะ
ผมเสียว
มันรถไม่มี
ผมเสียว
เป็นไงล่ะขับมาตั้งนาน
พวงมาลัย
ขับมาตั้งนาน ขับมาดี
ขับมาตั้ง
มันแรงมา
ตลอดไอ้
นาน
ตั้งนาน
เหี้ยตายของสุดท้าย
ขี่ที่หนึ่งที่สองอยู่ตั้งนาน
ตายรอบสุดท้าย
เหี้ยโคตรจังไหลที่ไหน
ใครคิดว่าใครจะคิดว่ามันตกอีกรอบอ่ะ
ดู ผม
ก็นึกมาตกรอบเดียว
ผมเทพ ผมเทพชนแซงกูไปแล้ว
ไปเลยครับไปเลยครับ
อันนี้คือพวกที่เปลี่ยนยางเมื่อกี้กันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหมุนหมุนหมุนโอ้ยหมุนหมุนหมุน
ใช่ใช่
โอ้ยรับธงหมากรุกเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้
โอ
รับธงหมา
แม่ง
้
กรุกครับ
ชุบมือเปิดไปแล้วอ่ะ
ขออนุญาตรับธงหมากรุกครับ
เข้าไปแล้ว
โอ
ไอ้ชุบมือเปิดไป
แหกแล้วแหกแล้
้
แล้วไอ้สัส
วแหกแล้ว
รับธงหมากรุกครับ
กูอุตส่าห์ไปเปลี่ยนมัน ยางมีเดียมมากะว่าโอ้โหแบบสบายแล้วรอบสุดท้าย
ก่อน เนี่ยผมอุตส่าห์พาคุณเปลี่ยน ยางจริงๆนะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
โอ้ย
เอ้ ย
แล้วมันมีรถขวาง
ตลกจริง
โอ้ยไอ้นั่น
กลางอะก่อนโทษว่ะ
นั่นนั่นไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
นั่นไปแล้ว
ผมยังโดนที่หน้าอีกอ่ะ
แล้ว
นั่นไปแล้ว
แล้วก่อนไม่เปลี่ยนยางออกมา
ฮะ
ไม่เปลี่ยนยางออกมา
ไอ้สัสเนี่ย
ผมไม่มียาง
ไอ้เหี้ยสนามนี้แม่งฝนตกเหี้ยว่ะ
เออจริงปะเนี่ยก่อนไม่มียางเลยเหรอ
ใช่ ใช่ผมยางฮาร์ด
โอ้โห
ไม่แล้วไม่มียางไอ้ intermediate อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่มี
ไม่แล้วมึงมียางไว้เหรอ
โหถ้างั้นอย่างนั้นก่อนก็ขับไม่ได้อยู่ดีถ้าถ้าถ้า
ไม่มีใช่ใช่
เออ
เออถ้าแบบพูดเลยก็คือยังไงก็ขับไม่ได้
ก็ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะ
สนามนี้ฝนตกเหี้ยจัง
โหอันนี้แบบ replay the best มากแบบว่า
วะ
ไอ้เนี่ยโคตรน่าเก็บ
ผม
replay มากเลยเนี่ย
เก็บเก็บอันนี้ต้องเก็บจริงๆมันแบบหักมุมสุดๆอ่ะ
ผมแบบ ผมแม่ง มือระวิงมากอะเมื่อกี้แบบโฟกัสมากอะเหนื่อยมาก
อะไรวะ
หักมุมเลย
คือแม่งต้องเปลี่ยนแบบ ดูทั้ง map ดูทั้งโอ้โหเปลี่ยน